วิกิพีเดียนะครับ บอกว่าองค์ประกอบในการเป็นศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ สอตช มี ทั้งหมด สิบห้า ท่าน ท่านแรกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านที่สอง ปลัดกระทรวงยุติธรรม ท่านที่สาม เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม
ครับ
ท่านที่สี่ อัยการสูงสุด ท่านที่ห้า ประธานกรรมการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ หก เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เจ็ด เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน แปด ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน เก้า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สิบ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา สิบเอ็ด เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สิบสอง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ สิบสาม ประธานองค์การต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย สิบสี่ ประธานองค์การเพื่อความโปร่งใสในประเทศไทย และ สิบห้า เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐก็คือท่านครับ
ตอนนี้เพิ่มอีกสองท่าน
ครับ
มีอธิบดีกรมสารนิเทศ
ครับ
กับอธิบดีกรมสรรพากร
ครับ
อธิบดีกรมสารนิเทศเข้ามาเพื่อท่านจะได้รับรู้และเห็นการแนวทางการแก้ไขท่านจะได้เป็น เผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์ในต่างประเทศ
ประชาสัมพันธ์อ่าครับครับ
ส่วนสรรพากรเข้ามาเพื่ออะไรฮะเพราะการทุจริตมันมีวัตถุประสงค์เพื่อเงินถ้าเกิดใช้มาตรการทางกฎหมายเกี่ยวกับทุจริตเอาไม่ได้จะได้ใช้มาตรการทางภาษีเนี่ยเข้าไปจัดการ
ครับ
ทีนี้สอตชเนี่ยตั้งขึ้นมาเนี่ยหน้าที่หลักๆมีอยู่สองประการ
ครับ
หนึ่ง ขับเคลื่อนให้ส่วนราชการเนี่ยเขาทำงานในการแก้ไขปัญหาทุจริตก็คือทำตามยุทธศาสตร์ชาติทำทำตามแผนสี่ปี
ครับ
คือไม่ได้ไปกะเกณฑ์นะนะ
<laughs> ครับ
ไป ขับเคลื่อนให้ทำหน้าที่
ครับ
หน้าที่ที่สองก็คือหนึ่งถ้าขับเคลื่อนแล้ว ยังไม่ทำงานก็จะมีหน่วยงานที่อยู่ในคณะกรรมการชุดนี้
ครับ
เข้าไปกระตุ้น
อืม
นะฮะก็อย่างปปทเนี่ยมีอำนาจตามคำสั่งคสชที่หกสิบเก้า
ครับ ครับ
เข้าไปกระตุ้นหัวหน้าส่วนราชการถ้าเกิดว่าละเลยไม่ทำหน้าที่ตรวจสอบวินัยข้าราชการในกรณีที่จะมีปัญหาทุจริตหัวหน้าทางผมเนี่ยก็จะรวบรวมเสนอ
ครับ
ให้หัวหน้าคสชทราบพฤติการท่านก็จะได้จะพิจารณาส่งให้ครม.หรือว่าส่งให้ส่วนราชการท่านดำเนินการไป
ซึ่งเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีตเลย
ต้อง
ถือว่านี่เป็นการรวมกันแบบครั้งสำคัญเลย
องค์กรลักษณะนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในรัฐบาลนี้ในเรื่องของการทุจริต
ครับ คือ คือจะมีอ้างอิงถ้าท่านผู้ชมจะติดตามข่าวสารหรืออ่านโดยละเอียดนะครับ จะมีคำสั่งคสชที่ หกสิบเก้าทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไข ปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบสำหรับเป็นกลไกในการต่อสู้เพื่อเอาชัยชนะปัญหาการทุจริต โดยมุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนร่วมกันบูรณาการแก้ไข ปัญหาการทุจริตให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เพื่อสนองความต้องการของสังคมและประชาชนอย่างยั่งยืนโดยรวดเร็ว แล้วก็มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองสองหกทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จัดตั้งศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ หรือสอตชครับ
ครับนอกจากที่มีกลไกที่ไปขับเคลื่อนในส่วนการทำงานแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็มีมาตรการเสริมเข้ามา
ครับ
นะฮะไอ้มาตรการที่มันเท่าทันต่อปัญหา อย่างการป้องกันเนี่ย
ครับ
อย่างที่ผมเรียนว่ามาตรการทางวินัยเนี่ยเป็นมาตรการป้องกันที่ดีที่สุด หรือแม้แต่มาตรการปราบปรามเนี่ย ที่เราประสบปัญหาทุกวันเนี่ยมันช้ามากเพราะเราอะไรเราไปผูกอยู่กับมาตรการทางอาญา
ครับ ครับ
การจะใช้มาตรการทางอาญาเนี่ยมันมันต้องรัดกุมโปร่งใสและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ
ไอ้คำว่ารัดกุมโปร่งใสเป็นธรรมเนี่ยมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปปชหรือปปทเนี่ยบางคดีเนี่ยมันปาเข้าไปสิบปียังไม่เสร็จ
ครับ
พอมันไม่เสร็จมันไม่ได้มีผลแค่ว่าไม่เสร็จนะคนมันก็ไม่กลัวพอไม่กลัวมันก็ทำอีกเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าตรงนั้นเนี่ยในเมื่อกฎระเบียบของทางราชการมันมีในเชิงลักษณะโทษทางวินัยหรือว่าทางปกครองอยู่ทำไมไม่เอามาใช้
ครับ ครับ
อ่ะอาญาก็ทำไป เอามาตรการทางวินัยทางอาญาเข้ามาใช้เนี่ยพอใช้เนี่ยมันใช้ได้ได้ทันทีนะทางปกครองเนี่ยถ้าพบเหตุว่าคุณก็ทำผิดหรือคุณอยู่ตรงนั้นแล้วจะเสียหายทั่วไปนะก็ย้ายออก
ครับ ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเมื่อมาตรการทางวินัยก็เริ่มต้นซึ่งปกติมันอยู่ในแค่ระดับ สองสาม เดือนเนี่ย
ครับ
มันทำได้เพราะฉะนั้น พอมันมีกลไกเข้ามาขับเคลื่อนเอามาตรการทางวินัยเข้ามาทำเนี่ย
ครับ
ณวันนี้เนี่ยผลของการกระทำเนี่ยมันเริ่มออก มันเริ่มเห็นแล้วว่าสถานการณ์มันดีขึ้น ดีขึ้นก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภา ตัวชี้วัดที่ดีขึ้นที่เห็นได้ชัดก็คือว่าในส่วนปปทเองเนี่ยหนังสือร้องเรียนเนี่ยเข้ามาเยอะ
ครับ อืม
ถ้าก่อนหน้านี้ประมาณเดือนนึงไม่ไม่กี่ราย ตอนนี้อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย รายทุกเดือน
ครับ
แต่เป็นเรื่องที่เขาอัดอั้นตันใจมาตั้งแต่ดั้งเดิม
<chuckles> หลายปีครับ
เคยร้องมานานแล้วหลายปีแล้วก็ไม่มาตอนนี้ร้องขึ้นมาเยอะแยะ
ครับ ไม่เกิดผลครับ อืม
เหตุที่ร้องเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งถ้าคิดแบบเข้าข้างตัวเองนะคือเขามั่นใจในเรา
ครับ
นะฮะตรงนี้ประเด็นหนึ่งที่คิดว่าพี่น้องประชาชนมั่นใจยิ่งขึ้นสองโพลต่างๆเนี่ยฮะ
ครับ
อันนี้ปปทไม่ได้ทำเองรัฐบาลไม่ได้ทำเอง
ครับ
สื่อทำเนี่ย เรื่องการแก้ไขปัญหาทุจริตเนี่ยถ้าบางอาทิตย์ก็ขึ้นอันดับหนึ่งอันดับสองแต่ไม่เคยเกินอันดับสาม
อาครับ
แม้แต่เมื่อวานก่อนก็อยู่อันดับสองที่ว่าคสช.ครบหนึ่งปีเนี่ย ประชาชนรู้สึกไงพวก
อันดับสองอืม
ในอยู่อันดับสอง
ครับ
นะไอ้คนทำมันก็ดีใจ
<chuckles> ครับ
อีกประการที่ชี้ว่าให้เห็นว่ามันมันดีขึ้นก็คือว่า
ครับ
ปกติเนี่ยการทุจริตในภาครัฐเนี่ยนะฮะจุดที่สำคัญที่สุดก็คือภาครัฐนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดภาครัฐเข้มแข็งไม่ร่วมด้วยนะใครมันจะมาเอาถ้าฉันไม่โกงอ่ะ
ครับ
ปากกาอยู่กับมือถูกไหมฮะ
<chuckles> ครับ จะเซ็นไม่เซ็นอยู่ตรงนี้ครับ
เอาจะเซ็นไม่เซ็นมันอยู่ที่ข้าราชการทีนี้ว่าถ้าเกิดข้าราชการไม่เอาด้วยหรือช่วยกันต่อต้าน
ครับ
มีมาตรการอะไรที่จะทำให้ปัญหามันลดน้อยถอยลงช่วยกันทำ
ครับ
ณวันนี้ท่านลองสังเกตดู มีหลายกรณีพอเกิดเรื่องว่าข้าราชการจะสอบไปในทางที่ผิดหรือสงสัยหรือมีเหตุอันสมควรเนี่ยเขาย้ายทันที
ครับ
เฉพาะเรื่องค้ามนุษย์เนี่ย ปาเข้าไปร้อยกว่าคน
ครับ
มหาดไทยก็ย้าย
ครับ
โดยเฉพาะตำรวจกับมหาดไทยเนี่ยทำแล้วได้ผลเพราะมหาดไทยเนี่ยเขาดูแลพื้นที่ทั่วประเทศ
ครับ
ใช่ไหมฮะตำรวจเนี่ยดูแลทุกสุขของประชาชนตรงนี้ส่วนราชการใหญ่ๆพอใช้มาตรการทางปกครองทางวินัยเต็มที่นะฮะปัญหามันจะดีขึ้นและประเด็นสุดท้ายที่กรรมการกลางเราไม่มีทางที่จะไปบังคับว่า หันซ้ายหันขวาคือดัชนีชี้วัดความโปร่งใส
ครับ
มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อน สามสี่ประการนี่แหละตรงนี้แหละครับผมถึงมองว่าเรามาถูกทางแล้วของเก่าเนี่ยมันแรง เราแยกปัญหามาหนึ่ง สอง สามมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วเราก็แก้แต่ละปัญหา และตอนนี้ก็อย่างที่เรียนว่า
ครับ
หนทางแห่งความสำเร็จเนี่ยมันมันชัดเจนและมีแนวโน้มว่ามันจะดีขึ้นถามว่า มันหมดไหมในระยะเวลาสั้นไม่มีทางแล้วครับมันต้องใช้เวลา
ครับ
นะครับก็ก็อยากจะเรียนว่ามันดีขึ้นเยอะครับ
ทีนี้แนวโน้มที่ทำให้เห็นผลชัดอีกอันหนึ่งก็คือทำให้กรณีที่มีการ บอยคอตประเทศไทยให้ใบเหลืองเนี่ยก็สามารถจำแนกได้เป็นสามเรื่องทั้งเรื่องการค้ามนุษย์ประมงผิดกฎหมายและปัญหา โรฮิงญาโดยขณะที่สมัยก่อนคิดว่าสามเรื่องนี้คือเรื่องเดียวกัน แต่วันนี้จากการดำเนินการตรงนี้ก็กลายเป็นว่าทั้งสามเรื่อง ถูกจัดการอย่าง
เป็นระบบ
ตรงตามหลักเกณฑ์ครับ
คืออย่างนี้ครับว่าในเรื่องของค้ามนุษย์หรือประมงผิดกฎหมายหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไปดูเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเดียว
ครับ ครับอืม
ประเทศเราเนี่ยสังเกตดูถ้าเกิดจะออกทางลบๆเนี่ยมันจะบูรณาการกันได้ดีในเรื่องของการร่วมมือกันสร้างปัญหา
ครับ <laughs> ครับ
มีหลายหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานี้ถ้าแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่เนี่ย
ครับ
ปัญหาพวกนี้ไม่เกิดดูเรื่องค้ามนุษย์นะฮะกว่าจะเป็นค้ามนุษย์นี่ผิดกฎหมายหลายฉบับนะฮะว่าโดยกฎหมายแรงงานกฎหมายเข้าเมืองกฎหมายสถานบันเทิงอะไรสารพัดเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าแต่ละส่วนราชการเนี่ย ทำหน้าที่ของตัวเอง
ทำในส่วนตัวเองอืมครับ
ปัญหาพวกนี้ไม่เกิด
ครับ
ทีนี้อ่ะในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วจะแก้อย่างไร
ครับ
ณวันนี้เนี่ย พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็สั่งการมาทางท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาก็บอกเอาว่าตั้งแต่เรื่องป่าเลย
ครับ
เฮ้ยคุยกันดูสิ
อืม
ว่าจะแก้ยังไง
ครับ
เรื่องประมงเอาส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาคุยกันเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย ว่าจะแก้ไขยังไงแต่ละคนไล่มาปัญหาของตัวเองมียังไงทำอะไรบ้าง
ครับ
แล้วให้ สอตชเนี่ยเป็นตัวกลางคอยติดตามการแก้ไขอย่าลืมนะครับว่าเนื้อแท้ของปัญหาจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากการละเลยหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นการที่เอากลไกแก้ไขปัญหาเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปจับเนี่ยผมว่ามันมาถูกทางแล้วคิดว่าปัญหาพวกนี้มันจะซาลงและได้รับการแก้ไขอย่างน้อยก็ทำยากขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
ทุกอย่างจะเอาขึ้นมาไว้บนโต๊ะแล้วก็คุยกัน
ถูกต้องครับ
ใครที่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงไหนได้ หรือมีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาค้างคาอยู่
ครับ
ซึ่งซึ่งแนวทางในการปราบปรามคอร์รัปชันตรงนี้หลายประเทศก็ถือว่าเป็นภารกิจอันดับแรกๆของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะที่เราไม่น่าเชื่อคือจีนนี่ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการจะ ก้าวไปข้างหน้าและเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ
ตอนนี้จีนกำลังรณรงค์ครั้งใหญ่ที่สุดนะครับนับแต่สีจิ้นผิงขึ้นมีอำนาจเนี่ยนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยได้ออกคำสั่งหรือคำเตือนไปยังข้าราชการจีนทั่วประเทศ ไปยังประชาชนจีนทั่วประเทศว่า ต้องถอยห่างออกมาจากความชั่วร้ายใหญ่สองประการ
ครับ
ความชั่วร้ายใหญ่สองประการ ประการแรกก็คือการคอร์รัปชัน
ครับ
การทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าใครเข้าเกี่ยวข้องเนี่ยไม่มีละเว้นนะ อันที่สองให้ถอยห่างออกมาจากค่านิยมประชาธิปไตยตะวันตก จีนถือว่าทั้งสองเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่จะทำให้สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินได้ ก็กำลังรณรงค์กันเป็นการใหญ่วันนี้
ตัวค่านิยมประชาธิปไตยตะวันตกนี่เป็นเป็นประเด็นใหญ่ของทาง
ใน เป็นประเด็นใหญ่ครับจีนเรียกร้องให้คนจีนและข้าราชการจีน
อืม ครับ
ยึดมั่นในการปกครองระบอบสังคมนิยมแบบจีน
ครับ
ซึ่งได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่า
ครับ
ได้พาให้จีนผ่านพ้นจากวิกฤตมาจนถึงความมั่งคั่งในปัจจุบัน ซึ่งถ้าดูของเราเนี่ย รัฐธรรมนูญชั่วคราวได้เขียนไว้มาตราหนึ่งว่า
ครับ
การร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรนั้นจะต้องสร้างกลไก การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่สอดคล้องกับสังคมไทย
อืม
คล้ายๆกันไหมครับคล้ายๆกันไหมครับ
ครับครับ ครับ
นี่เดี๋ยววกกลับมาที่การปราบปรามการคอร์รัปชันก่อน
ครับ
ก่อนอื่นก็จะต้องขอให้กำลังใจท่านเลขาธิการ ต้องให้กำลังใจท่านพลเอกไพบูลย์
ครับ
ว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ใจว่างานมากทำไม่ไหว เพราะมีกำลังข้าการน้อย ผมจะย้อนตัวอย่างไปให้เห็นว่า มันไม่ขึ้นอยู่กับมากกับน้อย เปาบุญจิ้นเนี่ย คนทั้งโลกรู้จักหมดนะเปาชิงเทียนเนี่ย
เปาจริง
ในฐานะที่เป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรม
<laughs> ครับ
เป็นคนในสมัยราชวงศ์ซอง
ครับ ครับ
ชีวิตเปาบุญจิ้นเนี่ยตัดสินคดีเนี่ยประมาณห้าร้อยเรื่องเท่านั้นนะ แล้วก็ประหารคนเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยคนเท่านั้น
ครับ
แต่ทำไม จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรม เพราะ ประการแรกก็คือว่าไม่ไว้หน้าใคร แม้กระทั่งราชบุตรเขยยังประหารเฉยๆเลย
ครับ
พระบรมราชวงศ์ชั้นสูงถ้าผิดก็ประหาร
ครับ
อันถัดมาก็คือ เปาบุญจิ้นเนี่ยจะไปจับเอาคดีที่เป็น กลไกหลัก
ครับ
ที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเมือง
โดยเฉพาะข้าราชการ
ก็คือไปจับเอาหัวใหญ่ของข้าราชการทั้งสิ้น
อืม ครับครับ
แล้วถ้าทำผิดไม่มีละเว้น
ครับ
การตั้งศูนย์อำนวยการต่อต้านการคอร์รัปชัน ที่รัฐบาลและคอสอชอตั้งขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริง
ครับ
ๆ และก็นับว่าช้าไปสักหน่อย แต่ก็ยังทันท่วงทีอยู่นะครับ
ครับ
ในระยะไม่นานนับแต่ต่อก่อตั้งขึ้นเนี่ยก็อย่างที่ท่านเลขาธิการบอกเนี่ยผมก็เป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้
ครับ
ผมเป็นคนที่เขียนและพูดเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย เป็นอันมากนะครับเป็นอันมาก และเสนอมาตรการวิธีการมากหลายโดยลำดับมาเนี่ย
ทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนครับ
ครับ ผมเชื่อว่าได้ผลในการที่จะ ช็อกไอ้ขบวนการเนี่ย
ครับ
และก็ หน่วยงานของท่านที่ดูแลอยู่เนี่ยมันเป็นรอยต่อ ที่จะเป็นตัวเชื่อมให้การคอร์รัปชันเกิดขึ้นได้
ครับ
การคอร์รัปชันจะเกิดขึ้นได้ต้องประกอบขึ้นสามส่วนครับ หนึ่งก็คือนักการเมือง ที่เป็นผู้ถืออำนาจรัฐ อันถัดมาก็คือข้าราชการ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติเป็นผู้ต่อเชื่อมระหว่างนโยบายกับการปฏิบัติและอันที่สามก็คือนักธุรกิจสามัญ ทั้งสามพวกนี้แหละ คือพวกโกงชาติฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือคอร์รัปชัน ที่ทำให้องค์กรให้ทำให้ สายพานแห่งการคอร์รัปชันเนี่ยสมบูรณ์แบบนะครับปปชท่านดูแลเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยปปชเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านโดยเฉพาะแต่ปรากฏว่าทำไม่ไหว
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาเยอะแล้ว
<chuckles> ครับ
ตอนนี้ มีปปท ปปทกำลังได้รับการติดเขี้ยวเล็บ ได้รับการสนับสนุนจากคสช.และรัฐบาลโดยเฉพาะจากท่านนายกเนี่ยเต็มเหนียวเลยวันนี้ต้องพูดอย่างนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ผล มาตรการที่ปปทมาใช้ตอนนี้เนี่ย หรือคณะกรรมการต่อต้านการคอร์รัปชันเนี่ยก็คือใช้มาตรการทางวินัยนำซึ่งอันนี้มันต้องเป็นมาตรการแรกสุด
ครับ
ในการที่ป้องกัน และปราบปรามการคอร์รัปชัน ผมยกตัวอย่างหนังสือของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสี่ฉบับ
ครับ
หนังสือของปปชสองฉบับในคดีโกงจำนำข้าวเนี่ยสตงมีหนังสือประท้วงไปสี่ฉบับนะบอกว่าโกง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 ยังไงบอกชัดหมด ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ปปชมีหนังสือไปทุบไปสองฉบับโกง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 ให้หยุดไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ในการสอบสวนของไต่สวนของปปชระบุว่าเป็นการทุจริตทุกขั้นทุกตอนต่อเนื่องยาวนาน ก็หมายความว่าการใช้กลไกเพื่อการหยุดยั้ง
ครับ
การทุจริตไม่ได้ผล กระบวนการในการป้องกันไม่ได้ผล จนเกิดความเสียหายแก่รัฐเนี่ยถึง แปดเก้า แสนล้าน จนกระทั่งกำลังจะกู้เงิน เจ็ดแปด แสนล้านมาใช้หนี้กันอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
ทีนี้ปปทและคณะกรรมการต่อต้านการคอร์รัปชันครั้งนี้กำลังใช้มาตรการทางวินัยนำเลย ถ้าพบว่า มีการเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันหรือการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบการละเว้นการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบอย่างการเปิดบ่อนนี่นะ
ครับ
เป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบนะ
<chuckles> ครับ ครับ
ผิดกฎหมายนะไม่ใช่ว่าแค่ย้ายเฉยๆแล้วจบ
ที่ห้วยขวางตอนนี้ครับอืม
ไม่ทั่วไปแล้วครับทั่วไปทุกเรื่องแหละหรือปัญหาการ
ทั่วไป <chuckles>